นนท์ไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่เคยเชื่อแม้แต่คำเตือนจากปากคนอื่น เขาเป็นคนประเภทที่ต้องเห็นด้วยตาตัวเอง ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองถึงจะยอมเชื่อ หอพักหลังนี้เขาเจอจากกลุ่ม Facebook ห้องเช่าราคาถูกด่วน ค่าเช่าเดือนละ สองพันแปดร้อย บาท ห้องใหญ่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ครบ แอร์เย็นฉ่ำ ใกล้ บี ที เอส เพียง แปดร้อย เมตร แถมยังเงียบสงบผิดปกติ ทำไมถูกขนาดนี้ เขาถามเจ้าของหอตอนดูห้อง คนเช่าน้อย เจ้าของหอตอบสั้นๆ ตาไม่สบตา บางคนอยู่ไม่นานก็ย้าย นนท์ไม่คิดอะไรมาก เขาเซ็นสัญญาย้ายของเข้ามาในห้อง ห้าศูนย์สอง ชั้น ห้า วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน คืนแรก เขานอนหลับสนิท คืนที่สอง ประมาณตีหนึ่ง เขาตื่นเพราะได้ยินเสียง กรึก กรึก เหมือนมีคนลากของหนักๆบนพื้นไม้เก่า เสียงมาจากชั้นบนสุด ชั้นหก แต่ชั้นหกไม่มีใครอยู่เลย เจ้าของหอบอกชัดเจนว่าชั้นบนสุดปิดตายมานานกว่าสามปีแล้ว เพราะหลังคารั่วหนัก ไฟฟ้าขัดข้องบ่อย ไม่ปลอดภัย นนท์ลอนฟังต่ออีกพักใหญ่ เสียงนั้นค่อยๆจางหายไป เขาบอกตัวเองว่า คงเป็นเสียงท่อน้ำหรือหนูวิ่ง แต่คืนต่อมาเสียงเปลี่ยนไป ตึก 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 เสียงเคาะผนังเบาๆ มาจากด้านบนหัวเตียง ตามจังหวะช้าๆ เหมือนมีคนยืนอยู่ชั้นบนกำลังเคาะลงมาให้คนข้างล่างได้ยิน เขานั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง พยายามฟังให้แน่ใจ แล้วเสียงนั้นก็หยุด แทนที่ด้วยเสียงกระซิบ นนท์เสียงผู้หญิง เบาแหบพร่า แต่ชัดเจนมาก เขาสะดุ้งจนหัวใจแทบหยุดเต้น เขาไม่เคยบอกชื่อตัวเองกับใครในหอนี้เลยสักคน คืนต่อๆมา เสียงกระซิบดังบ่อยขึ้น บางคืนเรียกชื่อเขา บางคืนแค่ร้องไห้เบาๆ บางคืนเหมือนกำลังคุยโทรศัพท์คนเดียว แต่พูดคนเดียวซ้ำๆประโยคเดิม ฉันกลับไม่ได้ ฉันกลับไม่ได้ นนท์เริ่มนอนไม่หลับ เขาไปถามป้าทำความสะอาดที่ตึก ห้อง หกศูนย์สี่ นะเหรอ ป้าทำหน้าตื่นตื่น อย่าไปยุ่งเลยลูก เขาเขียนกฎไว้หน้าลิฟต์แล้วไง กฎที่ป้าพูดถึง คือกระดาษ เอ สี่ แผ่นเล็กๆ ติดไว้ที่ลิฟต์ชั้น ห้า ด้วยตัวอักษร handwritten สีดำ หลังสี่ทุ่ม ห้ามเปิดประตูห้องหมายเลข หกศูนย์สี่ ไม่ว่าได้ยินอะไร ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผล แค่ประโยคนั้น นนท์เคยหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นการขู่เด็กใหม่ แต่ยิ่งคืนผ่านไป เสียงยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนบางคืนเขาได้ยินชัดเจนว่าเสียงนั้นมาจากหน้าประตูห้องตัวเอง คืนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หลังสี่ทุ่มเป๊ะ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ตึก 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 เบามาก แต่ชัดเจน ตามด้วยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น นนท์เปิดหน่อย ฉันกลับห้องไม่ได้ ช่วยเปิดหน่อย เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงร้องไห้ดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนคนยืนแนบปากกับร่องประตู เปิดหน่อย ฉันหนาว ฉันอยากกลับห้อง เขากัดฟันแน่น บอกตัวเองว่ามันหลอกอยู่ มันหลอก แต่ความอยากรู้ชนะความกลัว เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินไปที่ประตู มือจับลูกบิดเย็นเฉียบ แล้วบิด แกรก ประตูห้อง หกศูนย์สี่ เปิดออก ข้างในมืดสนิท ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีฝุ่น ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย มีเพียงกระจกบานใหญ่ติดผนังด้านตรงข้าม ประมาณสูง สอง เมตร กว้างเต็มผนัง แสงจากโคมไฟทางเดินส่องลอดเข้ามาเล็กน้อย ทำให้กระจกสะท้อนภาพของตัวเขาเอง นนท์ก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว แล้วเขาก็เห็น ในกระจก เขาเห็นตัวเขาเองอีกคน อีกคนนั้นยืนอยู่ข้างในกระจก ไม่ใช่ข้างนอก อีกคนนั้นกำลังยกมือขึ้นเคาะกระจกเบาๆ ตึก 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 ปากขยับ แต่ไม่มีเสียง แต่นนท์อ่านออกจากริมฝีปาก เปิดหน่อย ฉันกลับห้องไม่ได้ หัวใจของนนท์หล่นวูบ เพราะคนที่ยืนเคาะกระจกจากข้างใน คือตัวเขาเองทุกประการ เสื้อตัวเดียวกัน ทรงผมเดียวกัน แววตาตื่นตระหนกเดียวกัน แต่ดวงตาคู่นั้นมันว่างเปล่า เหมือนคนที่ตายไปแล้วแต่ยังไม่รู้ตัว นนท์ถอยหลัง สะดุดขอบประตู ล้มลงนั่ง ประตูห้อง หกศูนย์สี่ ปิดลงเองช้าๆ แครก ความมืดกลืนทุกอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้เช่าคนอื่นๆที่เดินผ่านชั้นห้าเห็นภาพที่น่าขนลุก นนท์ยืนอยู่หน้าประตูห้อง หกศูนย์สี่ ตัวเปียกชุ่ม เหมือนเพิ่งตากฝน แต่เมื่อคืนไม่ได้ฝนเลย เขายกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตึก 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 แล้วพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เปิดหน่อย ฉันกลับห้องไม่ได้
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้าสบตาเขา บ่ายวันนั้น เจ้าของหอขึ้นมาดู เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่หยิบปากกาเมจิกสีดำ เดินไปที่กระดาษกฎเก่าล่าลิฟต์ แล้วเขียนเพิ่มอีกหนึ่งข้อ ห้ามสบตาคนที่อยู่ในห้อง หกศูนย์สี่ ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนหลังสี่ทุ่ม จะมีเสียงเคาะเบาๆดังจากห้อง หกศูนย์สี่ ตึก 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 ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่ว นนท์เปิดหน่อย แต่ไม่มีใครกล้าเปิดอีกแล้ว และบางครั้ง ถ้าใครเผลอเดินผ่านหน้ากระจกบานใหญ่ในห้องน้ำชั้นล่างตอนดึก เขาจะเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง ยืนเคาะกระจกจากอีกด้าน คอยรอให้ใครสักคน ใจอ่อน